สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมและ FC ผู้ติดตามนารันทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ หัวแหลมนะครับ แหลมสนนะครับ แหลมสนที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็จะเป็น มันจะอยู่ระหว่าง หาดสุรินทร์นะครับ แล้วก็หาดบางเทานะครับ อยู่ตรงกลางครับ เป็นแหลมสนนะครับ ต้องเดินเข้ามาเท่านั้นนะครับ ไม่มีทางเข้าครับ ต้องเดินมาก็ประมาณ2 กิโลนะครับ เดินเข้ามาถึงแหลมสนนะครับ วันนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะมาตกมินนาวครับ มินนาวลูกปลาตัวเล็กๆนะครับ ขนาด 4.5 เซนนะครับ ก็จะมาตีปลาเล็กๆนะครับ ตีแนว หินนะครับ แนวหินแนวผานะครับ แนวผาหินนะครับ ก็ จะมาลองดูครับว่าจะมีปลาอะไรเข้ามากัดบ้างนะครับ ไปครับ เราไปชมกันดีกว่าครับว่านี้ผมจะตกปลาได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตกกันเลยดีกว่าครับ กับลูกปลาตัวเล็กตัวนี้นะครับ ขนาด 4.5 เซนนะครับ ไปตกกันเลยครับ จะมีตัวกินหรือเปล่าชมกันครับ อุ้ยโดนครับ โดนแล้วครับ โดน ตัวแรกมาแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย อุ้ยปลาเก๋าครับ ไม่ใช่ปลาอะไรครับเนี่ย ใครรู้จักบ้างมันคือปลาอะไรครับ แต้มแรกของเรานะครับ มันคือปลาอะไรครับ โอเคครับเก็บครับ ชมกันต่อครับจากที่ว่าเราได้แต้มแรกไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าแต้มที่2จะเป็นปลาอะไรนะครับ ต่อเลยครับ แต้มที่2ครับ ดูครับแต้มที่2นะครับปลาอะไรเอ่ย มาแล้วครับแต้มที่2ครับ นี่นะครับแต้มที่2นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้กดถ่ายนะครับเพิ่งมาถ่ายเอาทีหลังนะครับ ก็ เป็นข้างปลานะข้างไฟ เก็บครับ โดนมาอีกตัวครับแต่ว่ามากัดตรงนี้นะครับ ก็ตัว ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ มันคือปลา แบบนั้นอีกแล้วครับ ปลาอะไรก็ไม่รู้ครับ แต้มที่3นะครับ ก็ได้ตัวนี้มาอีกตัวนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนมันกัดนะครับ ปลาอะไรครับคุณผู้ชม ปลาโทง ชมกันต่อครับ ยังอยู่ครับ ได้อีกตัวครับ <laughs> ยังอยู่ครับปลา โอ้ยปลาโทงหรือเปล่าครับ น่าจะปลาโทงครับ ปลาโทงอีกแล้วครับ ยกได้ไหม เสียวคันหักนะครับ ขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวคันหัก ปลาทงอีกตัวครับ ตัวที่สองครับตัวนี้ก็น่าจะประมาณอยู่ที่ครึ่งกิโลได้นะครับ กัดลูกปลา 3.5 เซนนะครับกัดลูกปลาตัวเล็กนะครับ ดูกันต่อครับ คลื่นเริ่มแรงนะครับน้ำกำลังขึ้นนะครับ โดนอีกแล้วครับ ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรครับ โอ้ยเข้าหิน เข้าหินครับ มันจะเข้าหินครับ โอ้ได้มาแล้วครับ ได้มาอีกแต้มนะครับ ปลาอะไรเอ่ย ก็กัดลูกปลาตัวเล็กนะครับ 3.5 เซนนะครับ เก็บครับ ครับก็สรุปแล้วทั้งหมดได้ปลามา6ตัวนะครับก็ เป็นปลาอะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่ามันเป็นปลาอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ทั้งหมด6ตัวนะครับ ประมาณโลครึ่งนะครับ เกือบ2 กิโลนะครับ น่าจะเกือบ2 กิโลได้หนักมากครับ ประมาณโล8โล9นะครับ หรือว่า2 โลก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาอัพลงต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย